ยังคือ <laughs> ทุกคนแยกกันกินแยกกันใช้นะคะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย รถติด ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วรถติดขำว่า ไปไปไปเถอะ น่าสุดละ สร้างรถใหม่เอิร์ธบอกถ้าฉันไปไม่ได้พวกเธอก็อย่าไป ทำไมทำไงดี
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่เบอร์และนี่ค่ะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map Brookhaven RP นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งรถอีสเตอร์ที่เพิ่งอัปเดตใหม่นั่นเองค่ะเย้ ซึ่งว่ารถอีสเตอร์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นโหมด medium นั่นเองนะคะคือกลางๆ ไม่ยากไม่ง่ายใดๆนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาในการหาอีสเตอร์เยอะนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมแข่งรถอีสเตอร์ไปกับเรานะคะ ก็มีน้องน้องอิมอิมเด็กเก่านั่นเองนะคะ น้องอิมอิม comeback แล้วไอเดียนะคะชิโนโทมัสน้องหวายน้องน้ำหนาวนะคะ น้องอลินน้องเอย่านะคะไอไอเออเอย่าเด็กเก่าเหมือนกันนะคะ เอย่า comeback แล้วแล้วก็มีน้องน้องเมธนะคะ น้องแก้มนะคะ น้องอ้อนนะคะ เอิญกระแต กระแตเด็กเก่าเช่นกันนะคะ กระแต comeback แล้วพระชาน้องไนท์ไอรีนแล้วก็จินนี่นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าข้างบนมีใครอุตส่าห์นั่งอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไฟไหม้นะคะพี่ริต้าก็เลยไม่เห็นนะคะ ว่าชื่อใครหรือเปล่า ก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อที่ชีวิตจริงก็มีทั้งสีขาวและดำนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และจะได้สิทธิ์หรือเรา add ด้วยนะใครที่อยากได้ใน add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเพลงวีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะ ฟังได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือว่าจะฟังได้ที่หน้าช่อง YouTube พี่ริต้าเลย โอเคค่ะ แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูการแข่งรถวันนี้ด้วยกันค่ะ ไป สำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะพี่ริต้าสร้างให้ได้เสมอเมื่อต้องการ เดี๋ยวพี่ริต้าจะต้องบอกน้องว่าให้แบ่งไปสองแถวดีไหมคะ ไปต่อหลังได้ค่ะ เออ ไปต่อหลังนะคะ แบ่งไปสองแถวนะคะ ไม่ต้องกระจุกนะเพราะว่ารถมันคันใหญ่มากเลยนะคะแล้วผมไม่มีที่อยู่ในสังคมใครไม่มีที่อยู่ไปต่อหลังนะลูกนะ อุปการะไปที <laughs> ไหนดูซิใครพี่ริต้าบอกเลยนะคะ ว่าใครที่ขี้เกียจแข่งนะคะ ก็ไปเป็นคนนั่งได้นะคะ ไม่ชนกันนะคะ ไม่ชนค่ะ ปรับความเร็ว ห้าห้า นะคะ อย่าลืมกดถังสีนั่งด้วยนะได้เลยสองแถว โอ้ยสองแถวไม่พอนะคะสงสัยต้องสามแถวสามแถวได้เลยนะคะ ถ้าสองแถวไม่พอ เพราะว่าแถวหนึ่งได้แค่สี่คนนะคะก็เป็นสามแถวได้เลยนะลูกนะ <laughs> สวัสดีค่ะชอบกินไก่ค่ะสวัสดีค่ะกระแตอิมอิม something ซัมเอยซัมเอยอ่ะหนูไม่ขับแล้วค่ะ กระแตบอกคนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ว้า <laughs> นี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่กระแตกับอิมอิมนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ เด็กเด็กเก่านะคะ เด็กเก่าทั้งสองคนเลยโอเครถเยอะแยะไปหมดเลยค่ะบนท้องถนนเดี๋ยวขอดูนิดนึงแข่งเยอะมากจริง วันนี้แข่งกันเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหแป๊บนึงรบกวนน้องใส่ชื่อบนรถด้วยนะ ไม่งั้นมองไม่ออกว่ารถใครจริงใส่ชื่อบนรถด้วยนะคะไม่งั้นพี่ริต้ามองไม่ออกจริงๆว่ารถใครนะคะรบกวนใส่ป้ายชื่อบนรถด้วยนะคะมีกี่คันเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคันสิบเอ็ดคันเนอะโอเคสิบเอ็ดคันไม่ต้องชนกันเอ้ยสิบสองนี่หว่าสิบสองคันสิบสองคันโอ้โหเยอะมากสิบสองคันสองคันไม่เป็นไรนะคะเอากระแตเป็นคนขับแทนนะคะพี่ริต้าเชื่อว่ากระแตทำได้ลูกในฐานะเด็กเก่าถึงอยู่แถวหลังๆก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบนะพี่ริต้าว่าของอย่างเงี้ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับความสามารถนะคะว่าแต่คันนี้มีคนนั่งไหมคะน้องไนท์นะคะน้องไนท์มาแล้วโทมัสนะคะมีเอยอ๋อโทมัสนั่งกับเอยย่านั่นเองนะคะเอยย่าตั้งป้ายได้ไหมเออนั่นสิเอยย่าบอกว่าไม่ได้ขับรถนานมากแทบจะขับไม่เป็นแล้วนะคะนี่รถแบบสามแถวเลยนะคะทุกคนสิบสองคันนะคะเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนวันนี้คนแข่งเยอะมากนะคะรถอีสเตอร์ของเรานะคะโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องกันทุกคันเลยนะคะ ของรถยนต์ยนต์พาที่นั่งพร้อมนะคะทุกคนสีเหลืองนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวสามสองหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะดุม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 ไปค่ะไปค่ะไปค่ะดุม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 อุ้ยใครนำใครนำใครนำอุ๊บปุ๊บปุ๊บเออย่านำนะคะอ้าวตรงนี้มีการติดนิดหน่อยนะคะพี่ริต้าบอกแล้วว่าของอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่หน้าอยู่หลังนะคะมันขึ้นอยู่กับดวงอ้าว ทุกคนซัดกันนัวเลยโอ้ my god นี่มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ยซัดกันนัวเลยฮะในขณะที่เอาทีมนี้คนขับหลุดนะคะหายไปไหนก็ไม่รู้รถใครเนี่ยรถใครอ่ะเอารถพี่ริต้ามาอยู่เลยตรงนี้ <laughs> เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ริต้ารถของตัวเองออกก่อนรถของพี่ริต้าเป็นอุปสรรคความตอนนี้คือยังไงเนี่ย ยัง <laughs> คือ ทุกคนแย่งกันกินแย่งกันใช้นะคะตรงนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรยังไงเนี่ยไปไม่ได้สักทีนะคะตอนนี้มีแต่รถโทมัสบางที่ไปได้อ๋อตรงนั้นก็กำลังซัดกันนัวอยู่เหมือนกันนะคะยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่มันยากเหรอเนี่ยพี่ริต้าไม่คิดว่าเราคันนี้เนี่ย <laughs> ทำไงดีตรงนี้เอายังไงดีลูกพี่ริต้าเห็นแล้วสู้ชีวิตว่าเมธบอกผมไม่รอแล้วครับผมไปแล้วครับนี่ตอนนี้น้องๆเริ่มทยอยออกมาได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวตกรอบยกหมู่เลยนี่ยกแก๊งเลยนะคะเออนี่นะคะเริ่มออกกันมาได้แล้วเริ่มออกกันมาได้แล้วลอยตัวนะคะเริ่มลอยตัว <laughs> นี่ยังซัดกันนัวอยู่เลยยังไงเนี่ยน้องๆดื้อดื้อดื้อตกรอบหมู่ไปเลยดีกว่าเนี่ยกี่คันเนี่ยห้าคันนะคะนี่น้องไนท์นะคะออกมาได้แล้วน้องไนท์ออกมาแล้วได้แล้วนะคะยังไงเหลือสี่คันเนี้ยสี่คันนี้จะเอายังไงแก้มก็ไม่ขับไปแล้วนะคะแล้วยังไงดีกระแต <laughs> กระแตสู้ชีวิตว่าพี่ริต้าไม่ดูแล้วนะคะว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองพี่ริต้าสนใจแกงนี้ว่าเขาจะทำยังไงกับชีวิต ตกรอบนะเนี่ยแก้มไปดิลูกถ้าแก้มไม่ไปฝั่งนี้เขาออกไม่ได้นะลูกนะนี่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 กระแตเขาพยายามแต่ว่าโอ้โหความพยายามไม่เคยมีนี่แก้มไปได้แล้วนะคะแก้มไปได้แล้วในที่สุดนะคะแก้มก็ไปได้เออทุกคันไปได้พอแก้มไปได้ปุ๊บทุกคันไปได้ปั๊บเลยนะคะติดแค่คันแก้มเนี่ยแหละพี่ลิต้าว่าเอาไปติดตรงนี้เอาอะไรเนี่ยแก้มขับรถอะไร ขับรถอะไรเนี่ย โอ้ยสงสารสงสารคันอื่นๆนะคะไปเร็วลูกไปเร็วไปเร็วถ้าเกิดมันเข้าในนั้นไม่ได้ก็ไปเข้าตรงนู้นก็ได้นะลูกเออนี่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 อย่าลืมเขาเดี๋ยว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 ตอนตรงนี้เลย โอ้ย โอ้ยตลกอ่ะโอ้ยโอ้ยก็หนูเล่นสร้างพร้อมอะไรที่มันอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยไม่ ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วมีคนไปได้ยังอ่ะมีคนไปได้ยังไม่รู้มีคนหรือว่าไม่มีใครไปได้เลยไม่มีใครผ่านตรงนั้นไปได้เลยหรือเปล่าอ่ะหรือป่านนี้เขาอาจจะถึงกันแล้วก็ได้คือยังไงอ่ะเอานี่ลอยลำเลยนะคะน้องแก้มนะคะรักรักไก่มาแล้วนะคะเอาเถอะถอยหลังไปแล้วก็ลัดมาฝั่งนี้ก็ได้นะลูกนะ รถติด ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วรถติดขำว่า โอ้ยไม่รู้จะแข่งกันต่อยังไงเอาไงดีลูกคือถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยดีใช่ไหมบอกพี่นิต้ามาถนนมันไม่ดีลูกพี่นิต้าเห็นแล้วพี่นิต้าสงสารนะทุกคนทำไงดีอ่ะใจเย็นๆ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันมาทำอะไรทีนี้เอิญถอยหลังเลยลูกเอิญถ้าเป็นพี่ลิต้าพี่ลิต้าถอยหลังออกเลยเออถอยหลังออกเลยทุกคนต้องถอยหลังออกนะคะถอยหลังออกจากอุโมงค์แล้วไปทางลัดเออนี่ต้องให้พี่ลิต้านะคะบอกเนี่ยถอยหลังออกก็จบแล้วน้องไม่ต้องฝืนไป <laughs> ไม่ไม่ต้องฝืนไปเออถอยหลังออกค่ะเนี่ยถอยหลังออกมาแล้วไปทางลัดทางนี้เลยเออไปทางลัดเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยเออเนี่ยถอยหลังออกเลยค่ะนี่เอิญรอดนะคะเอิญบอกหนูรอดแล้วยังไงไอเดียรอดนะคะไอเดียรอดเอาน้ำหนาวรอดนะคะนั่นแหละเหลือไม่กี่คันไปเร็วอุโมงค์ตรงนี้มันติดนะคะพี่ริต้าเข้าใจได้คือรถมันใหญ่นะคะแล้วอุโมงค์มันติดมาเร็วเออเนี่ยออกมาทางนี้เลยจบแค่นั้นแหละโอเคแล้วน้องๆไม่ยอมด้วยนะน้องๆไม่ยอมถอยนะต้องให้พี่ริต้าแจ้งนะคะว่ามาทางลัดได้เลยอ้าวนี่ใครเนี่ยไอเดียโดนชนนะคะไอเดียโดนชนเรามาดูสี่อันดับสุดท้ายดีกว่าพี่ริต้าจะให้ตกรอบสี่คันนะคะทำไมไอเดียรถดูแรงๆเร็วๆสี่คันสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็นไอเดียนะคะรู้สึกว่าจะเป็นน้องไนท์นะคะแล้วก็พัชชานะคะไอเดียไนท์พัชชาแล้วคันนั้นใครมองไม่เห็นด้วยต้องไปด่วนซึ่งน้องขับกันเร็วมากไอเดียไนท์พัชชาหรือว่าพี่ริต้าต้องไปรอที่เส้นชัยแล้วหรือเปล่าเนี่ยตามน้องเริ่มไม่ทันแล้วนะคะขับกันเร็วๆเอามาติดตรงนี้อีกเอา <laughs> ติดทุกสะพานติดทุกช่วงของชีวิตพี่ริต้าจะบ้าตายอะแก้มไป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 เถอะ น่าสุดละ สร้างรถใหม่สร้างรถใหม่แล้วอะเอาแคปเทนลอยตัวแล้วเอายังไงยังไงต่อมันทุกช่วงของชีวิตเลยอะพี่ริต้าตลกมากไอเดียไปเออไปไปไปเอาไอเดีย โอ๊ย ไอเดียทิ้งรถแล้วอะไอเดียบอกหนูหนูไม่แข่งแล้วค่ะพี่ริต้าหนูไม่ไหวแล้วอ๋อมาสร้างรถใหม่ค่ะไปสร้างรถใหม่ไปไปทิ้งรถไปเลยไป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 เถอะไปโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวเอาติดนะคะติดทุกช่วงชีวิตไม่ทราบว่ามีคนผ่านไปได้หรือยังคะเนี่ยโอ้โอ้ยสงสัยรถคันนี้มันขับยากจริงๆนะคะเนี่ยพี่ริต้าก็ไม่เคยขับด้วยคันนี้เอาชนอีกแล้วคือประเด็นคือเวลาขับอะต้องอย่าไปชนคันข้างหน้าค่ะมันถึงจะขับไปได้ถ้าชนข้างหน้าคือเสร็จเลยแล้วตรงนี้คือยังไงเนี่ยรู้สึกว่ากระแตอิมอิมพี่ริต้ารู้สึกว่ามัน control ยากแต่ว่าน้องจะผ่านไปได้นะคะชีวิตไม่ซิ่งก็ต้องดิ้นไปก่อนนะคะไม่รู้มีคนถึงเส้นชัยยังพี่ริต้าไปรอที่เส้นชัยดีไหมเนี่ยอีกนานไหมเนี่ยแก๊งเนี้ยเนี่ยแก๊งแก๊งนี้เนี่ยสี่คันสุดท้ายพี่ริต้าว่าเอาอย่าห้าห้าคันสุดท้ายกระแตลอยตัวแล้วนะคะตอนนี้กระแตรอดแล้วนะคะอันนั้นอาจจะเป็นสี่คันสุดท้ายก็ได้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆรีบๆนะคะน้องต้องรีบได้แล้วนะคะไม่งั้นไม่ทันแน่นอนความเร็วห้าห้านี่มันก็เร็วเหมือนกันนะคือถ้าเกิดไม่เสียการทรงตัวก็อาจจะสามารถถึงเร็วได้ก็คือต้องขับไม่ให้ไม่ให้ชนใครอ่ะทุกคนมีถึงกันแล้วสามคันนะคะโอเคถึงแล้วสามคันนะคะคันที่สี่คือของกระแตนั่นเองนะคะแล้วก็มี อ๋อห้าคันแล้วนี่ห้าคันแล้วอ่ะคันที่หกนะคะคือพัชชาพัชชาหกค่ะ เมธเจ็ดแคปเทนแปดน้ำหนาวเก้านะคะน้ำหนาวเก้าเมธเจ็ดแคปเทนแปดน้ำหนาวเก้าเมธแคปเทนน้ำหนาวนั้นคันใครแก้มนะคะเมธแคปเทนน้ำหนาวแก้มเมธแคปเทนน้ำหนาวแก้มนะคะตกรอบสี่คนเดี๋ยวกำลังหาอยู่เมธแคปเทนน้ำหนาวแก้มมีมีคันอื่นอีกไหมมีคันอื่นยังไม่มาอีกมีนะคะมีเมธแคปเทนน้ำหนาวแก้มใครอะน้องไนท์นะคะแคปเทนน้ำหนาวแก้มไนท์นะคะสี่คันแคปเทนน้ำหนาวแก้มไนท์มีมีใครยังไม่ถึงอีกไหมอะน่าจะไม่มีแล้วนะคะแคปเทนน้ำหนาวแก้มไนท์ตกรอบค่ะนี่แคปเทนน้ำหนาวแก้มไนท์ตกรอบค่ะเท่าที่พี่ริต้าเห็นสี่คันตกรอบไปเลยพี่ริต้าต้องไปหานั่งกับคันอื่นนี่ขอนั่งด้วยค่ะน้องเอิญเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจน้องไนท์บอกริต้าใจดำมากทำไมพี่ริต้าใจดำตรงไหนโอเคเหลือเจ็ดคันเนาะเหลือเจ็ดคันโอเครอบนี้สีฟ้านะคะสีฟ้าตกรอบสองคันค่ะรอบนี้สีฟ้าตกรอบสองคันค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะเจ็ดคันนี้ตกรอบสองคันนะคะรอบนี้สามสองหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะไปได้ค่ะบุ้ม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 เดี๋ยวต้องไปชนกันที่สะพานแน่ๆพี่ริต้าดูทรงแล้ว ต้องไปอัดกันตรงสะพานแน่ๆอ๋อนั่นว่าแล้ว Boy you just look at เอาฉันจะไป <laughs> ฉันจะไป โอ้โหสู้ชีวิตมากนะคะ ตรงนี้มาลุ้นกันว่าใครจะรอดจากตรงนี้ไปก่อนกันนะคะประมาณว่าพัชชาบอกว่าฉันไปไม่ได้เธอก็ไปไม่ได้พี่ริต้าแนะนำว่าพัชชาถอยหลังนะลูกนะ ตอนนี้ก็คือมันติดลูก <laughs> มันไปไม่ได้เลยตรงเนี้ยต้องถอยหลังนะลูกนะ Boy you just look at got me got me นี่ไงไปได้แล้วนะฮะนี่ตอนนี้พัชชานำอยู่นะคะพัชชานำอยู่นะคะตามด้วยอ้อนแล้วก็เมธนั่นเองนะคะแล้วก็เอิญนะคะเอิญเอิญทำได้นะคะรู้สึกว่าจะมีสามคันนี้นะคะยังติดอยู่นะคะเออย่าเหมือนจะไปได้เลยหรือเปล่าถอยหลังนี่เออย่าได้เคล็ดลับ something จากพี่โทมัสนะคะตอนนี้จินนี่กับกระแตนะ <laughs> อีกแล้วเหรอสองคนนี้คุ้นๆได้แหละเราสองคนได้ตรงนี้นี่เออเนี่ยก็ไปได้แล้วเอาอย่าติดดิลูกถ้าติดก็จะไปไม่ได้แบบนี้นะลูกนะกาแตนะคะกาแตกับจินนี่นะคะมีแววนะคะว่าจะเป็นสองคันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวขอตามติดชีวิตจินนี่นิดนึงนะคะเอาข้างหน้าเขามี <laughs> มีกันอีกแล้วนะเขามีปัญหากันอีกแล้วนะคะตรงนั้นแม่ก็มีปัญหาจุกช่วงของชีวิตอ่ะไปจินนี่ไปได้เลยนะคะผมมาติดอะไรเนี่ยจินนี่ ดูสิมาได้ยังเนี่ยกระแตเนี่ยกระแตลูกโอ้โหก็จะมาได้โอ้โหไปไปค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าตามน้องไม่ทันนะคะเดี๋ยวตามไปถ่ายไม่ทันอุ้ยได้ยินเสียงชนชนกันตรงไหนอีกเนี่ยเอาตรงสะพานอีกนะคะโอ้โหชนทุกช่วงของชีวิตค่ะกระแตเอ้ยหรือว่าหรือว่ากระแตจะอาศัยจังหวะชุลมุนนี้และสามารถแซงไปได้เอ้ยบอกถ้าฉันไปไม่ได้พวกเธอก็อย่าไป <laughs> ทำไมทำไงดี <laughs> เอาแต่ขำนะคะเอาแต่ขำทำไงดีอะอยากจะรู้ว่าฉันควรทำยังไงฉันต้องไปแบบไหน น่าสงสารนะคะมาเร็วลูกนี่ไปได้แล้วเหมือนเอย่าจะไปได้แล้วเออโอเคก็คือรอให้ทุกคนไปกันก่อนอย่าไปชนกันนะคะอย่าไปชนกันโอ้ยยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอย่าบอกไม่ไหวแล้วนะคะทำไงดีทำไงชีวิตสร้างรถใหม่สร้างรถใหม่ลูกนี่เขามาถึงกันแล้วนะคะตอนนี้เมธที่หนึ่งนะคะอ้อนที่สองนั่นเองโอเคแล้วตรงนั้นจะถึงกี่โมงคะเนี่ยมาตามติดชีวิตกันก่อนนะคะอันนี้น้องเอิญนะคะน้องเอิญกับน้องเอย่าป่ะเออเป็นสองคันสุดท้ายนะคะตอนนี้น่าเป็นห่วงนะคะฟุบชนกันอีกแล้ว <laughs> ชนกันทุกช่วงของชีวิตเร็วๆเอิญเอย่านี่เอิญไปได้แล้วนะคะเอย่าก็ตามมาติดๆนะคะแต่สงสัยว่าสองคันนี้จะเป็นสองคันที่ตกรอบแน่นอนประมาณว่าพี่ริต้าไปนั่งรถใครคันนั้นจะตกรอบนะคะพี่ริต้าเป็นตัวพาความซวยโอ้โหเร็วแรงทันเวลาลงมากตรงสะพานนี้จะติดกันอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่ติดเลยนะคะคือถ้าเกิดไม่มีรถอ่ะเขาเลยถ้าเกิดไม่มีรถอยู่ข้างหน้าน้องอ่ะน้องก็จะไม่ติดนะคะน้องก็จะแบบชิลเพราะมันไม่มีใครให้ชนค่ะนอกจากน้องชนกันเองอ่ะอ่ะตรงนี้ยังไงตรงนี้อุ้ยติดติดกันอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าต้องรีบไปดูรีบไปดูแล้วตาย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 แล้วเดี๋ยวดูไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันแต่คันสีแดงนั่นแหละค่ะตกรอบก็คือน้องเอิญนะคะกับเอย่าเนี่ยแหละค่ะเอิญกับเอย่าตกรอบนะโอเค เอิญเอย่าคือพีคเหมือนกันนะทั้งทั้งที่เอิญเอย่าเป็นคนที่ออกมาก่อนแรกๆเลยอะแต่ว่าก็ตกรอบได้เพราะเสียเสียจังหวะนะคะเราต้องจรลีไปอยู่คันไหนดีเนี่ยเอิญเอย่าตกรอบเอาไปอยู่คันอ่ะอยู่คันพระชาแล้วกันเห็นไม่มีใครนั่งกับน้องนะคะนั่งเป็นเพื่อนน้องหน่อย ขอนั่งข้างหน้านะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือห้าคันสุดท้ายนะคะห้าคันสุดท้ายรอบนี้สีส้มนะคะสีส้มนะคะรอบนี้เตรียมตัวสีส้มนะคะรอบนี้สามสอง หนึ่งเริ่มไปได้ค่ะดึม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 ไปเลย ยังไงชนกันด้วยอีกไหมไม่นะคะครั้งนี้เราตรงไปก็เลยไม่ไม่ไม่เกิดอาการชนกันนะคะไม่มีสะพานให้ชนอ้าวอ้อนชนตัวเองนะคะชนตัวเองไม่มีเพื่อนให้ทะเลาะค่ะหนูก็เลยทะเลาะกับตัวเองอ้าวกระแตเขาออกนอกเส้นทางนะคะเนี่ยอึ๊บนี่ นี่นะคะสู้กลับมาได้นะคะชนไปชนมานะคะรู้สึกว่า control ไม่ค่อยอยู่โอเคคือพี่ลิต้าเข้าใจแล้วคือน้องจะลงจะรัดอะไรพี่ลิต้าเขาไม่ว่าแล้วเพราะว่ามัน control ยากนะคะพี่ลิต้าจำจะผิดอยู่ก็ไม่ได้นะคะแต่ทำไมรถคันนั้นมันดูแรงแรงอ่ะคันสีม่วงมันก็แรงทุกคันนะพี่ลิต้าว่าความเร็วห้าห้าแต่แรงทุกคันเลยพี่ลิต้างงมากสีส้มนี่ก็น่าจะไกลอยู่นะแต่ว่าน้องก็ขับกันเร็วมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะมีจินนี่นะคะกับอ้อนนะคะเป็นสองคันสุดท้ายค่ะจินนี่อ้าวมีปัญหานะคะทะเลาะกันตรงนี้ด้วยแต่อ้อนนะคะออกมาได้แล้วนะคะโอเคจินนี่กับอ้อนนะคะจะต้องรีบตีตื้นคันข้างหน้าได้แล้วซึ่งคันข้างหน้าไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้นะคะขับกันเร็วมากเลยนะจินนี่กับอ้อนมีแววนะคะมีแววมีแววอุ้ยอ้าวรถคันนี้เสียหลักจะยังไงยังไงเอามาขนาดนี้ก็ชนเขาดิ อ้อนไม่ชนเด้อเนี่ยพอเราเล่นเรื่อยๆเราจะรู้สึกปรับตัวได้เราจะเริ่มปรับตัวได้นะคะว่าเราจะไม่ชนคันข้างหน้าเพราะว่าชนไปเราก็เซ ชนไปไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะเราเซเซลาเฮยังซาลาเฮโยโอเคไปกันต่อนะคะอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้นะถ้าเกิดว่าคันข้างหน้าเขาเสียจังหวะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะตอนนี้อ้อนกับจินนี่นะคะก็ยังคงเป็นสองคันสุดท้ายอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบทำเวลาได้แล้วนะคะอ้าวนั่นไงเซไปแล้วนะเซลังเฮยังซาลังเฮโยอ้าวกลายเป็นตอนนี้จินนี่นะคะจินนี่จินนี่มาแล้วนะคะอันนั้นคือใครอ่ะคันโทมัสคันโทมัสใช่ปะโทมัสกระแตนะคะกระแตกระแตเสียจังหวะไปแล้วนะคะกระแตเสียจังหวะไปแล้วนะคะรู้สึกว่าอุ้ยอุ้ยจินนี่หรือเปล่าจินนี่จินนี่จินนี่ตกรอบเอากระแตนะคะจินนี่กับกระแตเอ้ายังมีกระแตเอากระแตเอาคันนี้คือเอาคันนี้มาจากไหนเนี่ยพัชชาเหรอจริงด้วยพัชชากระแตตกรอบค่ะกระแตตกรอบค่ะโอ้โห my god ไม่น่าเชื่อว่าจะพลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤตกว่าเดิมได้นะคะ my god ตกรอบเลยค่ะมาเรามานั่งกันเต็มๆเถอะมานั่งเต็มๆมามานั่งให้เต็มรถนะลูกนะตรงไหนนั่งได้ก็นั่งเลยนะลูกนะเหลือสองคันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือวัดกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะคะสองคันสุดท้ายเอาสามคันนี่หว่าสามคันหาหนึ่งคนที่ชนะนะคะเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวตอนนี้นั่งกันเต็มหมดนะคะสี่ที่สองหนึ่งเริ่มเอย่าบอกไม่มีที่นั่งในสังคมไปได้ค่ะพุ่มบึ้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 มรู้สึกว่าจินนี่ออกตัวก่อนเลยนะคะนี่ออกตัวก่อนก็ได้เปรียบแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าออกตัวก่อนจะชนะเสมอไปเพราะพี่ริต้าบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะนี่ตอนนี้น้องเมธนะคะตกที่หน้าระกำลำบากแต่ว่าใดๆคือพี่ริต้าต้องตามที่หนึ่งนะพี่ริต้าไม่ตามที่โหลแล้วเพราะว่าครั้งนี้เราหาคนชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะมาแข่งกับพี่ริต้านั่นเอง <laughs> ซึ่งพี่ริต้าไม่เคยขับรถนี้เลยนะไม่ได้ซ้อมมาก่อนเลยอุ้ยบ้านใครเนี่ยผ่านบ้านใครก็ไม่รู้นะคะตอนนี้จินนี่เป็นอันดับหนึ่งนะคะซึ่งไม่น่าเชื่อเพราะว่าจินนี่เนี่ยเขาไม่เคยปรากฏนะคะว่า เป็นแชมป์ที่ไหนเลยนะคะ เสียจังหวะนิดนึงนะคะ เสียจังหวะนิดนึง แต่กลับมาได้นะคะ โอเค จินนี่ ตอนนี้จินนี่ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็พอเราแข่งกันน้อยลงนะคะ เหลือกันแค่ สองสามคันเนี่ย ก็จะทำให้อุปสรรคมันน้อยลงไปด้วย นี่ออนก็รอเห็นปะออนไม่ไม่ไปชนคันหน้าแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าชนไปตัวเองก็เซอยู่ดีนะคะ น้องประสบการณ์จะสอนน้องเองนะคะ ตอนนี้จินนี่ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอรถมันน้อยๆแล้วเนี่ย เห็นป่ะว่าน้องก็จะชนกันน้อยลงค่ะ น้องก็จะแบบแข่งกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ รถมันคนควบคุมยากอยู่เนาะ ออนต้องรีบมาแล้วนะลูก ออนหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้จินนี่จะเข้าเส้นชัยแล้วนะ อ่า ใกล้แล้วนะ ต่อไปน่าจะเส้นชัยแล้ว จินนี่คือลอยลัมโม่อะทุกคน my god Amazing Thailand จินนี่ จินนี่น่าจะชนะแล้วแหละ นี่ ปรากฏว่าจินนี่นะคะ จินนี่ชนะค่ะ โอ้ย เข้าเส้นชัยคนแรก เย้ อ้าว ในขณะที่เมธของพี่ลิต้าอะไรเนี่ย <laughs> จินนี่ชนะค่ะ เย้ จินนี่ชนะ หนูขับอะไรเนี่ย หนูขับไปไหนเนี่ยลูก จินนี่ชนะค่ะ เย้ จินนี่ต้องมาแข่งกับพี่ลิต้า เย่มาแข่งกับพี่ริต้า พี่ริต้าสร้างรถแป๊บหนึ่ง จินนี่ต้องมาแข่งกับพี่ริต้าค่ะ นี่เร็วแรงทะลุนรกเวอร์ ความเร็ว ห้าห้า นะคะ ทุกคนเป็นพยานโอเค ยังถือว่าจินนี่ยังไม่ชนะขาดลอยนะคะ เพราะต้องมาแข่งกับพี่ริต้า มานั่งเร็ว มานั่งกับพี่ริต้ามา ขึ้นมานั่งเร็วทุกคนกลัวพี่ริต้ากันหมดเลย มานั่งค่ะ สี สีแดงจะต้องเลี้ยวซ้าย โอเค เดี๋ยวให้โทมัสนำนะฮะ อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ทำไมคนนั่งเยอะจังเลยห้าคนเลยเหรอ ไม่ก็ตื่นเต้นมาก ให้โทมัสเป็นคนนำนะฮะ ตื่นเต้น พี่ริต้าได้เปรียบนะ ดูจากองศาแล้ว แต่พี่ริต้าไม่เคยขับรถคันนี้เลย อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบได้นะ <laughs> Lady and gentlemen ได้โปรด สาม สอง หนึ่ง ยัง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 อย่าเพิ่งอย่าโกงนะฮะ เฮ้ย ใครมาสร้างอะไรข้างหลังพี่ริต้าเนี่ย หนึ่งจุดห้า โอ้ย ใครสร้างรถข้างหลังพี่ริต้าเนี่ย หนึ่งเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว สีแดง อู้หู อู้หู โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขับยากจริง ขับยากจริง น้องไปแล้วอ่ะ อุ้ยต้องขับแบบ control ความเร็วดิ เฮ้ย เราเริ่มชินแล้ว เริ่ม เริ่มชิน ถ้าเริ่มชินก็จะคล่องตัวขึ้น พี่ริต้าสู้ๆเป็นกำลังใจพี่ริต้าด้วยนะคะ เอ้า เฮ้ย ใครสร้างบันไดอ่ะ เฮ้ย มีคนมาสร้างบันไดขัดขาพี่ริต้านะคะ เซ็ง เซ็ง บอกเลยว่าเซ็ง เซ็งมาก มานับเลยค่ะ เอาใหม่อีก พี่ริต้าหิวนะคะ จะไปกินข้าวแล้วดูน้องๆสิ นะคะ ห้าคน ถือลูกโป่งกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนต้องถือลูกโป่งนะคะ จะเริ่มแล้วนะ สาม นับแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอ้โห เริ่มแล้ว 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 ครั้งนี้พี่ริต้าเริ่ม เริ่มคล่องแล้ว พี่ริต้าว่า เริ่มคล่องแล้ว อืม คล่องอะไรยังชนอยู่เลยอ่ะ โอ้ย คล่องอะไรยังชนอยู่เลย มันมีปัญหาตรงทางโค้งอะค่ะ ไปเถอะ พี่ริต้ายอม ยอม อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้โปรดยอมฉัน ยอมหน่อยได้ไหม ไม่ชนะหรอกครั้งเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ นอกจากภาวนาให้น้องเขาพลาดนะคะ เราถึงจะมีโอกาสชนะได้ เราจะไปชนน้องดีไหม ถ้าชนน้องเราจะมีโอกาสชนะปะขึ้นไป ขึ้นไปลูก ปึ๊บ นี่ขึ้นไปด้วยความสู้ชีวิต ไปค่ะ เราขับแบบนิ่งมากตรงมากเลยนะคะ ปึ๊บ เราอาจจะชนะก็ได้ อาจจะมีทางชนะก็ได้ ห้ามชนขอบซ้ายขวาเด็ดขาด ถ้าชนขอบซ้ายขวาแพ้ทันที ได้โปรดยอมฉัน เอาสีแดงมันสั้นนะเนี่ย จะถึงแล้วนี่นา เออ สีแดงมันสั้นนะคะ จะถึงแล้วแป๊บเดียว ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะเนี่ย เนาะ เออ ใกล้เคียงกัน เออ ใครใครถึงก่อนอะตัดสินยังไงอะ จินนี่ชนะ โอเค เออ จินนี่ชนะไปเลยแล้วกัน โอเค เย้ ดีใจกับน้องด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจุดพลุให้ งานพลุต้องเข้า เย้ มามอบมอบมงก่อนนะคะ ครั้งนี้นะคะ จินนี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ เป็นรอบแรกที่จินนี่ชนะ จินนี่ อ่ะนี่ จินนี่ จินนี่ลูก จินนี่ กดที่จินนี่ไม่ได้ จินนี่มานี่ กดที่จินนี่ไม่ได้ช่วยด้วย กดที่ใครไม่ได้เลย จินนี่มารับ มารับรางวัลลูก นี่รับรางวัลใช่ไหมเนี่ย พี่ริต้าส่งให้จินนี่หรือเปล่าอ่ะ อ๋อส่งให้ผิดคน เย้ ดีใจด้วยค่ะ แชมป์นะคะ ครั้งแรก โอเคมา โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งรถอีสเตอร์ในวันนี้สนุกมากนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอาคิวพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ริต้ามาแข่งรถอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย